ถ่ายรูปวาดไคจูจากเพื่อนที่ไม่ใช่แฟนไคจู สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับเกมไคจูควิส ผมแบมจาก Kaiju Kingdom นะฮะวันนี้ก็จะมาให้เพื่อนๆที่ไม่ใช่แฟนไคจูไม่เคยดูหนังก็อดซิลล่าเลยมาวาดรูปก็อดซิลล่านะผมกับตัวละครไคจูต่างๆมาก็ให้ผมทายสุดท้ายดูว่าจะทายถูกหรือเปล่าเป็นตัวอะไร
เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าพี่แบมอ่ะเก่งจริงเปล่า
ของจริงเปล่า Kaiju Kingdom อ่ะโอ้
โอ้โห กดดันเลยงี้โอเคครับรูปที่เพื่อนๆวาดออกมาแต่ละคนส่งต่อกันมาจากคนท้ายสุดมาถึงหน้าสุดนะฮะผมจะทายถูกหรือไม่ไปดูกันเลย
อานะพี่แบมเดี๋ยวพี่แบม
มา ผมรออยู่ท้ายแถวครับ
ตอนนี้มีทุกคนยืนรอคิวที่จะวาดรูปนะครับผมได้คัดเลือกมาแล้วรูปแรกที่จะเป็นควิซให้พี่แบมนะฮะตรงนี้เลย
ตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้น
อานะพี่บุ๊ท3 2 1จำครับ
จับเวลา
มีสาวให้ด้วยนี่ดี
ไม่ต้องใส่เพลงแล้ว
10
9 3 2 1หมดเวลา
เรียบร้อยพี่บุ๊ท
ไปต่อฮะ
ถ้ามีหูฟังให้นี่เทพลีลาเลยนะ
อ่ะ พี่พี
โว้ย
จำไม่ได้
เอาเด่นๆเอาลักษณะเด่นๆพอจำแม่นพอ
เด่นพอยังเด่นไหม
ไอ้เหี้ย
เด่นอยู่นะ
ไอ้เหี้ยฟังเสียงก็สิ้นหวังนะ
ไป
มา
มึงเอาให้เด่นดิ
ลืมไม่ใช่
เรื่องกูอ่ะ
มันจะมาพลาดเนี่ย
เฮ้ยลืม เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่โชว์รูป
กูมีปัญหาเรื่องความจำมาก
โชว์รูปโชว์รูป
ยิ่งฟังยิ่งสิ้นหวังอ่ะ คือไม่อยากกด
พี่บิว
แต่มึงอาจจะวาดง่ายมากกูจะบอกให้
จริงเหรอ
มึงจะวาดง่ายมาก
อะไรดู
เอาละ
กูต้องสั่นแบมมาเอาจริง
ผมเครียดนะเนี่ยได้ยินอย่างเงี้ย
ลืม
ได้อยู่
เมื่อ
รูปมือกลาง
แล้วกูได้มาแค่เนี้ย
หัวใจ
เนี่ยเดี๋ยวกูเติมตายแล้ว เห็นมาแค่นี้จริง อย่าด่ากูนะ3 2 1
เหี้ยเนี่ย
เอาไป เชิญค่ะ
พร้อมยังจับเวลา
อ่า
ทำไมได้ยินเส้นมันน้อยอย่างวะ ผมเหมือนได้ยินเสียงหายนะใกล้เข้ามาเรื่อยๆมันมีจุดเปลี่ยนอยู่จุดที่คนหนึ่งที่พีพีใช่ไหม
พี่พี
แล้วแบบไอ้ภูมิอ่ะเสียงขีดเส้นมันน้อยมาก โอเค
ตามต้นฉบับ
ต้นฉบับเลยโอเค
มาพี่แบม
3 2 1
ตัว
เชี่ยเนี่ย นี่เขียนตัว B วะเนี่ย
เหมือนกันตอนเห็นอะ
ให้ตอบ3ครั้ง
3ครั้งด้วย
โอ้ยแฟนมันแท้เลยอย่างเงี้ย3 ครั้งเนี่ยมาพังที่กู
ทำไมมันมินิมอลเลยวะ
เป็นย่อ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 
เดี๋ยวนะมันคือปีกหรือเปล่า
เออ
เออ
ปีกผีเสื้อเปล่า
เออ
เหรอ
มอสท่า
ผิด
ให้ที
ให้อีก8 ทีเลย
หรือไม่ใช่ปีก ก็อดซิลล่า
ผิด
เส้นมันเหลือแค่นี้คุณผู้ชมจะให้ผมตอบอะไร เหลือแค่นี้ ตอบแบบไม่มีความหวังเลย
ลายเซ็นกูอะ
โลแดน
เฮียไปรับเงิน
ไม่ใช่
ตัวอะไรขอเฉลย
ไก่กัน
โอ้โห
นี่
ไก่กัน
เทียบเลยเทียบกัน
เดี๋ยวขอดูพี่พุทธ
ฟังที่กู
โอ้โหแล้วมันกลายเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
แม่งไม่ตอนแรกเว้ยกูไม่ได้คิดว่าแบบเรื่องแบบจับเวลาเพราะแม่ง5 4เฮ้ยเหี้ยกูต้องวาดต่อ
ร้อน
ถ้าเป็นแบบพี่พุทธอะแบมตอบได้
เห็นไหม พอมึงคนเดียว
ดูแบมตอบได้พอเป็นอันเนี้ย
วาดไวมากนะ
นี่ไม่ทัน อันเนี้ยเส้นก็สวยเชียวนะเส้นสวย
ทำได้แค่นี้
อันนี้มินิมอลสุด
แต่อีเนี่ยเขาควรจะจำอยู่มีปีกมีอะไรก่อนปีกมึงไปไหนแล้ว
ความจำกูสั้น
โอ้โหอ้าวนี่ข้อแรกตอบไม่ถูก
ตอบถูกกับปาฏิหาริย์
หน้าสอง
ไคจู
นี่ครับผมได้เลือกตัวที่สองแล้วนะฮะ นี่ เอานะ
กูใจคอไม่ดี
พร้อมนะพี่พี3 2 1เริ่มครับ
ความเสี่ยงแห่งความสิ้นหวัง
เขามีเวลาวาดอยู่ให้เวลาเขา
ยัง
เริ่มจับครับ20 วิ
ลุ้น
สมาธิ
5 วิสุดท้ายครับ3 2 1หมดเวลาฮะ
หมดเวลาพร้อมนะพี่บิว
ดูได้แต่จะนับตั้งแต่เริ่มลงปากกา
พี่บิวดู
ทำไมขำดังมาอย่างนั้น
กูต้องวาดอย่างไร
เครียดเลย
มีบอก detail ด้วย มีบอก detail ด้วย
มาพอแล้วมา
โอเค
เดี๋ยวลองพี่บิวเอาบอร์ดไปพี่บิว3 2 1
กับเวลา
ถูกต้อง
โอเค
เย้
3 2 1หมดเวลา
ได้เท่านี้แหละ
ไอ้แบมเลิกคบแน่เลย
อันนี้ไคจูหรือพิกาจูเนี่ย ไอสัตว์มีหนอนซ้ายอย่างดูด้วย
จำตรงนี้จำตรงนี้
มันบอกเขาแบบนี้
อะไรไม่สำคัญถ้าตรงกลาง
สัตว์วาดมาได้แค่นี้นะ
เอาดีๆนะ
4 2 1หมดเวลาหมดเวลา พี่วุฒิหันมาได้แล้วลองดูให้ดีแล้วก็
กูเข้าใจมึงนะ
เสียงหัวเราะเนี่ยทำให้ผมไม่รู้ไม่มีความสุขเลย เหมือนลางไม่ดีเลย
10 วิสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
มีเสร็จก่อนหมดเวลา
มันมาแค่นี้แบบ
นี่นะ แย่
คนแย่
ไอ้สัตว์ดีนะเมจิกไม่ใช่สีเหลืองอ่ะ
ก็กูจะให้มันเป็นพิกาจูจริงๆอ่ะ
พี่ลองนะ 3 2 1หันมาครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีลักษณะเด่นมันอยู่
เวลา
ท้องเป็นลูกวอลเลย์บอล
หนอนทรายดูน
เฮ้ยมันหรือมันคือหูวะ
นี่ก็ดีนะก็ดีนะ
แต่จะถามพี่พี่ก็ไม่รู้ว่ามันหูหรือ
ใช่ไหม
ต่อให้3 ครั้ง
ตรงนี้มันจะมีตัวหนึ่งที่มันมีตรงท้องมันจะมีอย่างนี้เด่นๆเดสทรอยา
ถูกต้อง
ตรงท้องมันอ่ะ
ต้องขอบคุณ
แต่มัน
ต้องขอบคุณพี่
ต้องขอบคุณต้องขอบคุณต้นฉบับ
เดี๋ยวก่อนแต่มันมีเขาเดียว
นี่ฮะ
นี่อันนี้มินิมอลก่อนนี่อันนี้
รู้แล้ว
เสร็จปุ๊บ
ปิกาจูมาจากไหน
อันนี้พอมีทรงจากแผงคอกลายเป็นเขา แต่ยังคงไอ้นี่ตรงกลางไว้อยู่เลยรู้อันนี้น้อยลงหน่อยอันนี้แถมขาให้ด้วยแถมขาให้ด้วย
เดี๋ยวถอยยาก
ขนมแพนเค้กกันเนี่ย
โอ้โหเนี่ยทุกคนครับเดสทรอยาที่น่าเกรงขาม
นี่เดี๋ยวถอยยาให้น่าเกรงขาม
ที่ฆ่าลูกก็อดซิลล่าได้เกมนี้ตอบถูกครับเย้โอ้ยเหนื่อยวะ
โจทย์ข้อที่3นะครับผมจะเป็นตัวนี้นะ
พร้อมแล้วบอกนะ
พี่บิวพร้อมนะ3 2 1
ดูรูปก่อนครับ
ฮะ
โอ้ก้อนเลยเหรอ
ฟินหวังตั้งแต่ห้อง
เริ่มความหวังที่พี่นะคนแรกอ่ะคือแบบเหมือนกับเป็นเสาหลักอ่ะ
เห็นเสาหลักปะล่ะเมื่อกี้พิกาจูมาจากไหน
8 3 2
ได้เท่านี้แหละ
โอเค
โอเคยิงเข้ามาตัวอะไรก็
พี่บิวชูเตรียมไว้พร้อมนะ
เป็นวัน
การกล้วย
เฮ้ยการกล้วยมายังไงวะ
วิละเอียดอยู่นะ
อาชิบหายลืม
เอาพร้อมต้องค่อยบอกพร้อมต้องค่อยเริ่มเอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์เริ่มอ่ะ
เหี้ยอะไรต่อกูจำได้แค่นี้แหละ
เปลี่ยนมาใช่กูแล้ว
หมดเวลา
พี่บุชชี่ฮะพร้อมแล้วหันมา
ดูดีๆดิ
อย่าด่าผมนะ
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
สงสารพี่วุฒิอะแล้วยิ่งเจอพี่พีอีกอะ
ก็บอกแล้วจำไม่ได้
กูได้แค่นี้จริงๆไม่รู้จะมาอะไรต่อกูไม่รู้จะมาอะไรต่อ
อร่อยไม่ซ้ำจำ
เติมตาให้ด้วย
4 3 2 1
ใช่ป่าวะไม่รู้กูได้มาแค่นี้จริง
ขอโทษที่ทำให้ไคจูพี่เหมือนวัดภูเขาทอง
พร้อมแล้วต่างครับจะพร้อมแล้ว
มึงต้องจำเยอะอีกเหรอ
ไม่ใช่พี่
ได้ยินมาแต่ไกลแล้ว
ดูมันไม่ใช่พี่
ฮะ
เฮลบอยเฮลบอย
สีแดงแมนยู
เฮลบอยเต้นมาเนี่ย
ใกล้เคียงลองจุดเด่นคืออะไร
มันอาจจะไม่ใช่เขาก็ได้เป็นหู
โอ้ พอได้พอได้ดี
ถ้าเป็นหูคิงซีซ่า
ผิดหนึ่งครั้งแล้ว
โลแดน
ผิดครับ
ไม่มีปีกนี่มา ไอ ไททาโนซอรัสปะ
ผิดครับ เฉลยนะสเปซก็อดซิลล่า
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันไปเปลี่ยนที่ใครกันมันไปเปลี่ยนที่ใครกันมันไปเปลี่ยนที่ใคร
อันนี้คนแรก
เฮ้ยอันนี้รู้
อยากรู้ไหมจะเป็นอยู่ที่ใคร
เฮีย
กูนี่แหละ
ความใกล้เคียง
ว่าเฮียอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว
ทำไมมันเป็นภูเขา
ภูเขาทอง
กรุงเทพภูเขาทอง
ผมว่าเนี้ยยังมีอยู่โครงเลยมีโครงเลย
มันมา
อันเนี้ยการโอ้โห
อันนี้ไกลพัน
สาหร่ายสบายรูซิต้า
ตัวนี้คิดว่าน่าจะง่ายที่สุดแล้ว
น่าจะใช่ไหม
สำหรับคนศิลปะ
ใช่ สำหรับคนที่ ดูแป๊บเดียวรู้เลยว่ามันคืออะไรพร้อมแล้วครับพี่พร้อม3 2 1
เก็บลักษณะให้ดีนะ
โอเคนะ
เ
เก็บ
เริ่มมา
คนแรกเส้นไปเยอะแยะแหละเดี๋ยวมันก็เส้น
เดี๋ยวมันจะมาเบียดตรงพี่เลยว่า
ไอ้เหี้ยเลยวะมันวาดยังไงวะ
3 2 1
เห็นไหม
อะไรอ่ะ
แล้วแบบ
ทำไมขาวมันอย่างเงี้ย ทำไมขาวมันอย่างเงี้ย
คือเหี้ยอะไรเนี่ย
detail ดีเลยแหละบอกเลย
detail ดีเหรอ
พอเริ่มครับ10 9 8 7 6 5
มีปะวะ ไม่รู้
ไอ้ตั้งนี้ก็ไม้
ตั้งสตินะพี่
จุดเปลี่ยนไม่ใช่พีพีแล้วกูเนี่ยแหละ เดาข้อนอนเยอะวะ
เริ่มมา7 6
ตรงนี้ไม่มีหรอ
3 2 1หมดเวลา
เฮ้ยผมว่าเนี้ยพี่แบมรู้เว้ยอันนี้ไม่ยากพร้อมพี่บิว
ใจเย็น
ไอ้โคกะโหลก
โคหมู่บ้านโคกะโหลก
ห้องน้ำชาย กูสงสารแบมแล้ว
เรื่องเล่า
โอเคมา
กูอยากเห็นรูปจริงมากเลยตอนนี้
เ
เริ่มทีม ห้องน้ำใจ
เฮ้ยทำไมร้องไห้อ่ะ เสร็จแล้ว ทำไมมันเส้นน้อยวะ
1หมดเวลา
3 2
What ต้องเดาจากอันรูปนี้ด้วยนะ
ใช่
ห้องน้ำชาย
ทุกคนครับ ถ้าผมตอบผิดเข้าใจผมด้วยนะ
ตอบผิดก็ปิดช่องไปเลย
โอ้โห
โอ้ย
ผมนี่น่าจะหัว
ไม่รู้อ่ะ
ก็มีเหมือนกับเป็นผมอะไรสักอย่าง
บางจุดมันอาจจะไม่มีก็ได้
บางจุด
เห็นแล้วนึกถึงอะไรแต่อะไรรู้ไหม Among Us มีคำใบ้ไหมพี่ชง
คำใบ้เหรอ
แบะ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 
เขียว
เขียว
สีเขียว
เออนี่ไง
Among Us สีเขียวไง
อะไรอ่ะ
Among Us
อ๋อรู้แล้วเขียว
อะไร
ไบโอแลนเต้
ถูกต้อง
ดูรูป original หน่อยได้ไหม
ก่อน original ไอ้นี่คือ
อ๋อดอกไม้เหรอ
ไอ้นี่คือดอกกุหลาบใช่ไหมแล้วไอ้นี่คือท้องมันข้างล่างใช่ไหมทุกคนขอดูแต่ละคนหน่อยมันจุดเปลี่ยนอยู่ที่ใครโอ้มีเขียนด้วยมีเขียนด้วย
เขามาเป็นพายุหมุนเลย
ตอนเราโง่นะแต่ว่าเราไม่ได้เติมอันเนี้ยเติมไปไหนมาทำไมก็ไม่รู้แหละ
พูดเลยแต่ว่ามันจะไม่มีหน้าตาเลยเหรอวะ
ข้อนี้ตอบถูก
2 คะแนน ตอนนี้มาสู่ข้อสุดท้ายนะครับกับคนที่วาดรูปเก่งที่สุดในกลุ่มของเราพี่บุชชี่นั่นเองก็จะเป็นความหวังของทุกคนนะครับผม
อย่าเปิดใจ
อันนี้คือตัวที่
อย่าเปิดใจ
ทุกคนจำไว้
ศิลปะเกรด4 ป.3
2 1
โอเค
เอาไว้ก่อน
เปิดอะไรไหม
ว่าเลยนะเดี๋ยวลืม
2 7 10 7 6 4 3 2 1หมดเวลา
เฮ้ยบอกเลยว่าเหมือนแบบประมาณ 70%
เหรอ
เหมือน
ข้ามกูไปเลยได้ปะกูกลัวพังว่ะ
ถ้าข้ามใช่ป่ะเจอนี่ต่อ
โอเคพี่พี
พร้อมเขียนแล้วบอกว่าพร้อม
อ๋อ
อ๋อทำเป็นอ๋อ
เออไปออกเดี๋ยวก็ลืมกลางทางแล้ว
เริ่มครับ 6 5 4 3 2 1รายละเอียดมันเยอะ
ถ้าชีวิตมันพังก็พังเพราะกูเนี่ย
ทุกคนถ้ากล้องสั่นคือตากล้องขำอยู่นะ มันยากจริง
ๆจะพร้อมเขียน
กูได้ประมาณนั้นแหละ
โอ้ยพร้อมยังพร้อม
มาพี่บิววาดไปฝั่งโน้นครับ
ใกล้ใกล้
ใกล้อยู่
3 2
แต่ต้องตอบได้นะ
โอเค
หมดเวลา
เฮ้ยผมว่าเหมือนรอบนี้เหมือน
เอาเถอะ
ตามที่บีบ
เหมือน
3 2
ได้เลยเออ
โอเคมีฉลาม
อ่ะแบบนี้เลย
ได้ไหม
ปรับตัวเยี่ยแน่
ได้แล้วค่ะเขียนนะ
โอเค
ดูยังไงก็ตัวเงินตัวทอง
9
เมื่อกี้เขาวาดเหมือนอยู่แล้ว
4
<laughs>
พี่แบม
แบมทำใจดีๆนะ
บีบคอแน่เลยกูว่า
บีบคอ
ฮะ
เอียเนี่ยเอาออก
บีบคอ
นี่ก็ออก
เอาออกเอาออก
เฮ้ยพี่แบมรู้ผมว่า
ไม่ใช่ชิโร่ชินจังไหม
ไม่ใช่ชิโร่ผมว่าเฮียอะไรเนี่ยมึงว่า
อะไร
ผมถามก่อนพี่ชมมันสีอะไรไอเนี่ย
ใบว่าเหมือนกัน
ใบได้ป่ะเอ้ยขอ
ไม่บอกเอาผมใบแค่ว่าต้องการคำใบปะ
คำใบหน่อยก็ได้ขอนิดนึง
โชวะ
หลายตัว
โหกว้างจ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเดินสี่ขาใช่ไหม
ไม่รู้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 
อันนี้เขามันใช่ไหม
ไม่รู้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 
เขามันแล้วหลังเป็นอย่างเงี้ยตัวโปรดผมบารากอน
ผิดครับ
แม่งมาแล้วมั่นใจเลย
ตัวโปรดผม
อ๋อหลังเป็นหนามๆอย่างงี้แองกิลัส
ถูกต้องดูพี่บูชี่ตอนแรก
ไหนโอ้โห
อันนี้เหมือนอยู่นะ
แทนที่จะเติมหนามเยอะๆตรงนี้
ผมมองเป็นฉลามบวกเม่นเลยตรงเนี้ย
รีวิวจรานนี่ของพี่บุ๊ทใกล้เคียงครับนี่ยังมีนอมีไอ้กระดองหนามอยู่นะผมรู้อันนี้มีขนอะไรสักอย่าง แล้วแบบ
เดี๋ยวแล้วกูติดใจอะไรกับวงกลมเหมือนกันไม่รู้นะ
แล้วแบบ
วนก้นหอยมรณะไอ้สัตว์
ปากกาส้มเนี่ยนึกว่าโปจิตะ อันนี้น่าจะตอบบารากอนเหมือนกันเพราะตรงนอแม่งย้ายมาอยู่บนหัว เขามาอยู่นี่แต่ยังพอได้อยู่แต่พอไอ้นี่
ตัวเหี้ย
กลายเป็นชิโร่เลย
คิดออกคิดออกไม่เอา
ไม่เอาไม่ใช้ไม่ใช้
ลิควิดไม่มี
สรุปตอบถูก3ข้อยังดีครับ
ไม่ผมว่าพี่อะเก่งแต่ผมว่าพี่อะ
ถ้าผิดก็ผิดที่กู
อันนี้ก็เป็นเทปพิเศษของ Kaiju Kingdom นะครับเราก็ไม่ค่อยทำอะไรอย่างนี้บ่อยนะถ้าเกิดใครแบบอยากเห็นอย่างนี้อีกก็อาจจะเป็นนานๆครั้งแน่นะครับผมรอติดตามไคจูควิสเทปหน้าซึ่งไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่นะเพราะว่าแค่นี้ผมก็เหนื่อยแล้วครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่อง Kaiju Kingdom ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ